ต้องกลัวมาที่นี่เก๊แท้ดูให้ ขายไม่ขายว่ากันอีกเรื่องหนึ่งเอาที่ราคาพอใจกัน
ไม่รู้จะแท้ไม่แท้
อันนี้จะไม่แท้ครับปลดหนี้นะ
แท้ไหม
ปลดหนี้ไม่แท้
ไม่แท้
ครับ
ชอบมันชอบอะแต่ชอบ
ไม่ได้พระชอบอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องใช่ ถ้าชอบเราชอบคนเดียวไง
ใช่
คนอื่นไม่ได้ชอบกับเราไง
ใช่
อันนี้แท้ แต่ไม่มียังไม่ค่อยมีราคา
นี่มันอยู่แล้ว
เอาไปใช้ได้ครับ
นี่นะ
ได้พุทธคุณแน่องค์เนี้ยไม่แท้ครับอันนี้ใหม่ ครับ
นี่มันนะ
ใช่อันนี้ไม่แท้ครับ
เงินไม่แท้อีก
ไม่แท้อันนี้ไม่ใช่เนื้อเงินครับพวกนี้มันจะเป็นพวกชุบพวกอะไรมากกว่า อันนี้ต้องขอแกะดูเพราะสภาพ เขาเนี่ยอยู่ในกรอบดูยาก องค์นี้ยินดีด้วยอันนี้แท้ แต่สภาพพระเนี่ยอันนี้ไม่ได้รับซื้อ เพราะว่าเขาขี้สนิมเขาเยอะรู้สึกใจที่แรกดูในกรอบมันดูลำบากไงถ้าอันไหนที่ผมดูแท้เนี่ยนะครับคือเราก็จะซื้อเราก็จะเช่าไงแต่ก็ต้องสภาพพระเป็นองค์ประกอบด้วยเพราะผมซื้อไว้บ่อยไง อันนี้น่าเสียดายมากเลยองค์เนี้ย
แต่ถ้าสภาพดี
ถ้าสภาพดีๆอย่างองค์นี้ก็ ต้องมี 5,000 นะครับน่าเสียดายครับ อ่ะโอเคอันนี้ได้รู้แล้ว
เราไม่
มาก็อยากให้ได้ตังค์ทุกคน
พรุ่งนี้ มีไม่แท้เหรอ
ยังไม่เล่นกัน
ๆโอ้เขายังไม่เล่นแท้
เออใช่แต่แท้องค์เนี้ยผม
ใช่ใช่
แต่ไม่เล่น
รับประกันว่าองค์ถ้าองค์นี้นะองค์นี้ผมรับมากับมือ
ได้กับมือแหละ
ครับ
แกเองเลย
ถ้ามีเล่นไม่เล่นอะไรอย่างงี้ไง
แล้วแกยังอยู่ ใช่ แต่ว่าเขาแท้องค์นี้แท้เพราะว่าผมรับมากับมือแกยังอยู่
ครับ บางรุ่นก็ยังไม่เล่นกันก็มีไม่มีใครรู้หรอกว่าพระเอารุ่นไหนจะแพงขึ้นอ่ะสมัยก่อนเขาเก็บด้วยความศรัทธากันอย่างเดียว
ใช่ เสียเวลาคุณดิ
ไม่เป็นไร
ท่านก็ได้รู้ไง
เสียเวลาคุณ
ไม่เป็นไรครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับผม
จ้า
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวมีอะไรถ้าได้ปูริวยัง